เฮ้ยสี่ตัว
สองสามสี่
ถือได้ก่อน
มันหนักขวามันหนักขวา โอ้โหข้างบน บ้านนี้ตัวหนึ่ง
ลงข้างนอกเหรอ
ไปบ้านที่พี่มาตัวหนึ่งใกล้ๆเลย
บ้านตรงข้ามตัวหนึ่ง
กับผมเลย
ยังไม่ตาย เอ้าตายแล้วไอ้เหี้ย
ตัวนี้ตัวหนึ่ง
โอ้ fuck อยู่ไหนเลย
เฮ้ยเห็นละ
ข้างผม
มาร์กเหลืองตัว
เฮ้ย
ตัวน้องตัว
เดี๋ยวบ้านนี้แหละ
ตายปะ
ยังบ้านนี้
เหลือมาร์กเหลืองเหลือมาร์กเหลืองมาร์กเหลือง
มาโต๊ะมาโต๊ะ ออกนอก ตัวหนึ่งหาย
วีมัน
ตัวหนึ่งหายไปใส่วะ
นี่พี่มาร์กเหลืองพี่
เนี่ย
ชั้นล่างชั้นล่างชั้นล่างสวย
หมด ตัวลูกซองกันหมดเลยแบบนี้
<laughs>
<laughs> โอ้เร็วสันว่า สงสัยจะจุกหนักเลย
ไปกู้
หมดปะไม่มี
โอ้ my god
หมดแล้วหมดแล้ว
เรา
เฮียตรงนี้เต็มเลยแยกไหนวะเมื่อกี้เนี่ยพาเลทเอ้ย เทอร์มินอลเหรอวะเต็มเลยอะ
เทอร์มินอล ไอรินอนป่ะพี่
เต็มลำ
ยาแก้ปวด อย่าเอาสกินรถได้หลวงมาเล่นกันนะแม่ง เกิดทิพหาย
<laughs>
ดูเป็นเสียงเปืนเอ้ยเสียงรถเลย
เสียงโคตรดัง
เสียงมันนิ่มเนี่ย
รถได้หลวงอะเพราะท่านได้จูนเครื่องดีอะ
ชิปแพ็กชิปแพ็ก
เบอร์ริ้วใส่เบอร์ริ้ว
เปิดเร็วนี่เจ็บเจ็บเลย
ชิปแพ็กชิปแพ็ก
พร้อมว่ะ
ผมบวชเด้อยัง
อยากได้สโคปนิดหน่อย
มีคูณ3อ่ะ
ตาคุณน้อมเนี่ยใครเรียนมาเนี่ย โอ้ ปุ๊กปิ๊กวะบ้องกันเช้าปุ๊กปิ๊ก
ยิงใส่มันเมื่อกี้นี่บ่ตาย
เออกูคือกันเนี่ย
<laughs>
เต็มหลังยังบ่ตายอยู่
อืม ได้เอาลูกซองยางเข้าไปยัดเมื่อกี้
รถมาหลังรถมา
ก็
บ้านมันจอดตลอดนะมันดรอปตลอดนะบ้านนะ บ้านมันยิงอยู่นะ แต่บ้านฟิวยิงอยู่นะ
โอ้ ว่ามันไอ้ลงรถได้ลงรถอะยางแตกไปแล้วถือกล้อง เอ้า คือหยัง
เหยียบตีนกู <laughs>
<laughs>
โอ้ย
ดูอะไรวะ
นั่นเลยสิ
สะดุด
โดนอะไร
สะดุดกอหญ้า
ชุบไปยังชุบไปยัง ยังเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยรันอยู่ดับเครื่องเลยน้อง
กลางตลาดวะ
บนหลังคา
หลังคาเลย
เอ๊ะขึ้นราคา ชิบหายแล้วไก่ตื่น เอ้า อยู่ตรงช่องกลาง
ช่องกลางช่องกลาง
เฮ้ย ขึ้นมาขึ้นมามันขึ้นมาขึ้นมา มาฟ้าพี่
ตัวที่มันอยู่ข้างล่างมันวิ่งออกซ้ายไปนะ
พี่บอยลองมาเน็ต
ออกซ้ายปิ๊กเออออกซ้ายมันออกซ้าย
ใช่
นี่อยู่กับกูนี่ ไอ้เหี้ยตัวนี้แหละที่มันวิ่ง ครับ
ไง
ตัดไปเลย
ไง
มันเข้าในปุ๊กปิ๊ก เข้าตรงนี้ลานกลาง
ไงยังไง
หมด เว
อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้มาอีก
โอเค
ฟิว
เห็นละ
เดี๋ยวละ
ปล่อยเลยปุ๊กปิ๊ก มันขึ้นมาแล้วว่ะ น้อง
เห็นไหมพี่
ชุบติดแล้วมึงหนีเลย
เอาเฮียนี่ยิงกู ตอนนั้นเจ็บมากพี่มองหน้า
ไอ้เหี้ยเอ้ยเลือดกูไม่เต็มเฉยๆหรอกไอ้สัตว์ พี่บอยพี่ มาร์คเป๊ะๆเออ
ไป
เดี๋ยวมาเขียว
ไว้
ไปพี่
ตัวนึง
ลงไปรีก่อนพี่ลงไปรีก่อน
พี่บอยระวังมาเขียวนะ
พี่ระวังบ้านนี้บ้านนี้อยู่บ้านนี้มันอยู่บ้านมาฟ้าที่ยิงพี่อะล่าสุดอะ
ยิงฟิวก่อนพี่ ปล่อยมันปล่อยมันปล่อย
มาเขียว
เมื่อ
มันต้อง
ยิง
กี้มีเสียงขวานะ
รีฟิวก่อน
ผมล่าสุด เฮ้ยมันอ้อมหลังมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ใช่ไอตัวนี้แหละ
เออ เฮ้ยเชี่ยเลือดกูไม่เหลือนี่ว่ะโอเคได้อยู่
ผมมีย้าย
ได้
พี่บอยมีพี่บอยมี
ทำเลย
อยู่ข้างหน้าตัวนึงข้างหลังตัวนึง
ซ้ายซ้ายมือ
ขวาข้างหน้าตัวนึง
จ้องอยู่เล็งล็อกล็อกอยู่ ตายไปสองนะ ดึงกันเหรอวะ คุณภาพ
คุณตี้อะพี่
ไอ้เหี้ยตัวหลังนี่โคตรเนียนเลยเอาไว้ก่อน มาเขียวตัวนึงพี่บอย
ไม่โดนพี่โดน
เนี่ย โดนพี่โดนแล้ว
เอา
โดนแทง
มันมีตัวไกลครับเนี่ย โดน อยู่ข้างใน
แม่งอยู่ด้านใน
ถอยไปเล่นนอกในวงวะ
ไม่เป็นไรมันมีกระเป๋า
วิ่ง
เขาดักอยู่
ออกมาขวาตัวนึงพี่
เอ้ามันคุณตี้นี่ไง
ตัวตีป่ะ
ผ่านซอยนี้มึงเจอกู
ข้างนอกกำแพงเลยพี่บอย
ไปรับเลย อยู่ซ้ายพี่เข้าไปแล้ว
แต่มันไม่โผล่ไม่มาทางนี้บ้างวะ
มาเขียวพี่บอย ตัวท้ายปะ หมด
สุดท้ายจริงวะ
พี่บอยเก็บบูชิปน้อง
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว
ของไอ้เข้มอยู่มากเลย ผมลืมเก็บมา อะไรวะ
แก้วดิ
เขียแล้ว
เข้มยังไงวะ
มาร์คผมเลยพี่มาร์คเขียว
ยังมีกุญแจด้วย
มีเหมือนกันกุญแจ
โอ้ my god
เปิดแจ้งไหม
เอ้ย
เจอกันที่ไหนดี
มักส้มมะ
เดี๋ยวกูแวะไปเปิดกุญแจ
ไม่มีกุญแจจะมาเอาเปิดมาเอาของบ้านกุญแจป่ะ
เจอกันมาร์คส้ม เฮ้ยมาร์คส้มมีคนป่ะพี่ มาร์คส้มมีคนป่ะ
เอามักสี่เปล่า
มาร์คเหลืองมาร์คเหลืองแทนอะไรกัน
เอาได้
เฮ้ย ยิงใครอ่ะ ยิงพี่ป่ะพี่บอย
มึงรู้ว่าบาดเปิดกุญแจกูนี่แม่
เปล่าเปล่า
โอ้ย
<laughs>
มันบ่มีปืน
นี่เนี่ยกูถึงเปิด
โดนล่าแล้ว
เอาปืนให้มึงเนี่ย
มันขี่รถมาหากูเลยดิถึงพื้นแล้ว
เข้าไปหามเหรอ
เออ ถึงพื้นแล้วนี่มันสิกูไปยังไง
ยังมันไม่ได้มาใช่ไหมมันไม่ได้ไปหาใช่ไหม
ยัง
ไม่
โอเค
มีรถอยู่น่าจะมีไอ้ buggy อยู่ไอ้มี buggy อ่ะพี่บอย
ตามมาพี่บอย
โอเควะขอหน่อยเถอะ
อีมือ ไม่มีแล้ว
มาตีบ้านนี่แทนนะฟิวบ้านมากเนี่ยมากแรกอ่ะ
โอเค
กำลังใส่กันเลย
เดี๋ยวผมไปรับมึงก่อนเนี่ย
เออ ตกไกลไม่มีเลย
อยู่กำลังเดือดเลย
อืมบ้านนี้
เออ
โอ้โหจอดยิงฟรีได้เลยนะตรงเนี้ยเฮียเนินเนี้ย
บอยยิงรอไหมรับเลย
ได้ได้ได้
ต้องมารับกูด้วยมี buggy อยู่
ออกเพื่อนสวยเลย
โอเคโอเค มาเอา
ไปน้ำ
พูดเองนะ
พอดี ไอ้หลุดของมัน
เฮ้ยลงไปตัวหนึ่งลงข้างล่างไปตัวหนึ่ง
เห็นแล้วพี่ข้างล่างเลย
น็อก
หลังป้ายนี่พี่บอยมาเขียว
บางฟ้ามี
เฮ้ย อ๋อ
หลังมาเหรอ
ตอนนั้นเจ็บมากเลย
คิดเลยพี่ไว้คิดเลยนะ
คิดเลยคิดเลย
พี่ไว้ไว้
เฮ้ย
หลังมาพี่บอย
ทำมัน
หลังบ้านนี้
เฮ้ย ไอ้เหี้ยพี่ชั้นสอง
มันน็อกใช่ไหม
แล้วก็
สัตว์เฮ้ยกูกำลังจะเฉิดเลย
เว้ย
ดูประตูนี้
เกมพี่มีบูโซนแป๊บนึงไม่ต้องเข้าไป
อยู่ชั้นสองพี่อยู่ชั้นสอง
เออ
กูล็อกรอบนอกให้นะ
ขวามา เฮ้ยเฮีย
เห็นปะ
ข้างบนข้างบนพี่โอ้
ตายตายตาย
สวย
ไอสัตว์เอ้ยมันโอ้โหหลุดบูโซนกูมาเฉยเลย
<laughs> อ้าวปุกปิ๊กกู น้องหลับตอนไหนวะ
ครับ
ไปหวันละ
ไอ้เหี้ย
กูมีชุบ
เหมือน
พี่จิ้ม
เซลอ่ะ
ไป
ปุ๊บผมล่วงเลย
ไหนมีวะมาร์คสี่อะ
อะไรน้องเสียสละเพื่อชาติ
เพื่อไข่
เพื่อไข่
ดู เดี๋ยวรอตะเกาะแดงนี่สัส มันยิงใครอ่ะเว้ย ไปสนใจต่อเปล่าสนใจไปต่อเปล่า เออใส่กันยับเลย
ต่อเลยเนาะ
ปุกปิ๊กว่ะ
เหมือนอยู่ในเมืองอะต้องเข้าเมืองแล้วว่ะ เราอะ
เออใช่ใช่พี่
น้องไม่เล่นเลย
ไป
ยิงหมอถ่ายอยู่แหละเหี้ยในเมือง
นี่บักกี้อยู่นี่หว่า เขาบักกี้ไปเสร็จแล้ว
เมื่อกี้กลัวมาแล้ว
เกี่ยวไปแล้ว
กี้มันยกกูเลย ว่าแล้ว สัตว์เขาเลย
อยู่บนเขาเหรอ
ไอ้พี่ของหน้าแหละ
รถอยู่นี่
ขอมักส้มเลย
พี่ไอดอปตกกลางเมือง
เดี๋ยววะ
โอ้ย <laughs> รุนแรงจัด
เอ้ยมันขับมาเนี่ยมันขับมาเนี่ย
เอาดิ ดอกขวาวะวนขวา
ไอ้ตัวบนเขาไปไหนวะ
นี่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 
นี่แหละขับมานี่วนขวา
มาฟ้ามาฟ้ามาฟ้า
อ๋อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาฟ้า
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวรับตัวรับ
ใส่พี่ใส่
เฮ้ยไฟแลบอยู่
มันโกดังป่ะ
น่ะเลยไปข้างบนข้างบนมักส้มอ่ะ
เดี๋ยว รถจอดเนี่ย
เฮ้ยมอต้า
คูณ8นี่นะน้อง
เอ็มขึ้นแล้ว
โดนมันโดน โดนพี่โดนเยอะ
อยู่ไหน น้องตัวเหรอ
เล็กตัวพี่เล็กตัวพี่เล็กตัว
เฮ้ยเอ้ยมันอยู่ที่เนินกูปาระเบิดติดสวยสวยตัว สวย เดี๋ยวมี
ใส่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 
ปาดหมดงานนี้
โอ้ช่วยเบงช่วยเบง ช่วยเบงช่วยเบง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 เพื่อน
เออ รู้แล้ว รู้แล้ว
ในแพดมาแล้วในแพด
ตีหน้าตีหน้า
ไอ้ปุ๊กปิ๊กของนี้ของเยอะปุ๊กปิ๊กน้องมานี้ได้นะมาพี่เนี่ย
เออศพเต็มเลยปุ๊บ
ได้พี่
เออไม่ต้องไปฟาร์มแล้ว
4-5 ศพเลยอ่ะ
ต้องลงไปข้างล่าง แม่งมุมเปิดจัดเลยตัวนี้
เออ ขอบ้านมันเหี้ย
มัน ชุบ
นี่
เสียงเอเลี่ยนวะ
ครับสวัสดีครับ
เจ๊
เห็นแล้วไหมอ่ะหนึ่งสอง
เอา
ยังไงยังไง combo อ่ะ double combo อ่ะ
เดี๋ยวไอ้เหี้ยเอ้ย
ใคร ถอยมาน้อง
ยิงอะไรนักหนาครับยิงอะไรนักหนา
แม่งยังยิงทะลุสโมกมาโดนกูอีก
มาเขียวเลย
ไอ้สัตว์
ตัวยิงเจ็บอะ แม่งกะหัวเนี่ย มีโดน
ชุบกันได้ปะสัตว์
เอ้ยมีคนโดดลงมา ไปขวาขวา
ฟักโอ้ฟัก
ตายไปตายไป
มันตึกเพียบเลยว่ะ งั้นอะ
อีกสองเจ็บเลย
ไม่มีสโมก
เอ้าวงอยู่เข้าอ่ะ
สโมกไม่มีเลย
อยู่เขาเนี่ย
เนี่ยศพนี้ก็ได้เหรอปูปิ๊กเนี่ย
ไม่มีพี่
พี่ทิ้งสโมกไว้ข้างล่างอ่ะ นั่นไงน้อง วางอยู่กับพื้นอ่ะ
ต้องมีรถถังด้วยวะ วงล้อนะวงล้อนะ
ผมมาแล้ว แตก น็อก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 มาฟ้าน็อกมาฟ้าน็อก มาฟ้าน็อกแล้ว
ขึ้นไปชุบกันแล้ว โอ้ย
โอ้ fuck โอ้ fuck ยิงไหนวะ วัดคมหน่อยเว้ย
ที่ตอนก็
อืมสองตัวพี่ มันสองตัว
มันตีดีกว่า ให้ออกมาเนี่ย
ชั้นสามอ่ะ
ใช่พี่สุดท้าย
เบ็ดตัว
เยอะอยู่นะ
ที่หนึ่งที่หนึ่ง
ข้างพี่วะ
อืม
แพงมะ
อันนี้มา
เฮ้ยเฮียเอ้ย16ว่ะ <coughs> เพิ่งติดโหดีแท้ มักส้มมักส้ม เดี๋ยวดูให้ดูให้ดูไปทันแล้ว
ข้างล่างเต็มเลย
เหี้ยเข้าหัว
ทุบเข้มได้นะทุบพี่ไม่ได้ละ อยู่มักส้มพี่ตัวนะ
เข้มก็ไม่ได้
ได้ เข้มอยู่ข้างหน้าโอเคโดนล็อกไป
แล้วอันนี้มาโดดหรอก
<laughs>
<laughs>
ไม่โดดหรอกมันไม่โดดหรอก ไอ้เราสองก็สองโอ้โห
นี่มันไม่มาวะไอ้เหี้ย
มักส้มมันเชิงจัดเอ้ยมักส้มมันเชิงจัดเลยว่ะไม่มาว่ะ น้องเร็ว
ยังโดด
โอ้โหเยี่ยมมากแผลเยี่ยมยอดมาก
สวย มาแล้วข้างหน้าข้ามแล้วฟิว
เอามาแล้วมาแล้วข้ามมาหาผมแล้ว
มักส้มรอเล่นกับวง นี่มันตัดให้แล้ว
อีเหี้ยกูถ่ายให้สอง
เลิกเลิก
ตัดเอ้ยตายวงก่อน เวน
ขาดนัดเดียวที่ตายวงเหรอวะเดี๋ยวแม่เอา กำแพงกำแพงมีระเบิดปะ
ตายวงกระดาวเหี้ย
จอซิกระเบิด ร้อย
ดักเลยดักเลย
เฮ้ย
ที่ไหนพี่
กำแพงกำแพงมักเหลืองปะ
กำแพงกำแพงมักเหลือง
เห็นปลาไฟมาสวย
เรียบร้อยหมดเลย
อุ้ย
ตายหมดเลย
เฮ้ย เรื่องนะ
ไงระเบิดจอมซิกอะ
ระเบิดจอห์นซิก
จอมซิก ยิงไม่โดนหรอกแต่ระเบิดจะโดน